ครับก็สวัสดีนะครับ บ้านสวนปันปันนะครับ มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ จะพามาดูความ คืบหน้านะครับ ความ คืบหน้าของต้นทุเรียนที่เราปลูกมาแล้วเกือบจะ3 เดือนนะครับ อันนี้ครับคือต้นแรกนะครับ ดูลำต้นนะครับ ลำต้นใบนะครับ ใบก็ยังไม่เขียวเข้มเท่าไหร่นะครับ มันมีสีเหลืองด้วย นะครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ จะสังเกตได้ว่าใบแต่ละต้นก็ยัง ไม่เข้มนะครับ มีสีเหลือง มีจุดนะครับคล้ายแบบ เป็นแมลงนะครับ มาเจาะกินน้ำเลี้ยงมันนะครับ แล้วก็ น้ำ ก็เชื้อรานะครับ รู้สึกว่าจะมีเชื้อรานะครับ เป็นราดำนะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังแก้อยู่นะครับ ครับก็อีกหนึ่งปัญหาครับ ที่ผมเจอนี่ครับ ดูรอยขุดครับ ไอ้เจ้าหนูๆที่บ้านนะครับ เจ้าสุนัข หมาเลยครับ มาขุด จากมันมาขุดอีหยังครับ อันนี้ก็ขุดก้อนอะไรครับเนี่ยเที่ยวก้อนขุดเป็นหลุมละ ทางนี้ก็ขุดเป็นหลุมครับ ปัญหาทุเรียนนี่เยอะเลยครับ เพราะว่าจะเป็นเชื้อรา นะครับ น้ำ หลายอย่างครับดูแลยากครับตัวนี้ก็ยังเหลืองอยู่ครับ ครับในห่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีพายุเข้านะครับทำให้ทุเรียนผมไม่ได้รับแสงเลยนะครับ มันก็เกิดเชื้อรานะครับ ราที่โคนต้นนะครับ ทั้งแมลงด้วย นะครับ ผมก็เลยต้องเก็บสแลนนะครับ คิดว่าจะเก็บถาวรแล้วครับ เพราะว่ามัน3 เดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับตายนะครับ ต้นนี้ก็คิดว่าสมบูรณ์กว่าเพื่อนอยู่นะครับ แมลงไม่ค่อยกิน ใบนะครับ ใบก็มีสีเขียวลำต้นก็อวบ ต้นนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์นะครับ ครับก็ชมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับดูลักษณะครับโดนแมลงเจาะ เพราะว่าห่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่ได้มีเวลามาดูแลเลย ผมยุ่งอยู่กับการเกี่ยวข้าว นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ เกี่ยวมาตัดหญ้ามาใส่ปุ๋ยต้นยางนะครับ ไม่บอกตรงๆเลยว่าผมไม่มีเวลามาดูทุเรียนเลยนะครับ มาดูอีกทีโอ้ยเอาไม่ทันนะครับทั้งราทั้ง เนี่ยแมลง เจาะกินน้ำเลี้ยงนะครับ ใบเหลืองเลยครับ ครับชมไปเรื่อยครับ เกือบทุกต้นเลยครับโดนแมลงเจาะ ครับ ครับแล้วก็ ปัญหามากมายนะครับ เยอะมากปัญหาในการปลูกทุเรียน นะครับ ปัญหาตั้งแต่ต้นพันธุ์แล้วนะครับที่สั่งมาคือเราไม่ได้เป็นคนเลือก ลักษณะต้นเองนะครับสั่งทางเพจมา ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมาให้ก็ต้องได้เอาแล้วครับ มากว่าจะเดินทางมาถึงก็ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ต้นทุเรียน อยู่ในกล่องไม่ได้กินน้ำไม่ได้โดนแสงมา 4-5 วัน เปิดออก ใบก็ร่วงอยู่ในกล่องไปแล้วครึ่งต้นครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ เรามาเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้ที่ เราพักต้นไว้3 วันรดน้ำน็อกน้ำอีกครับ ใบร่วงหมดครับเหลือต้นละใบ2 ใบนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงสภาพต้นมันเป็นยังไงครับก็กลับไปดูคลิป แรกๆนะครับที่ผมเริ่มปลูกทุเรียนนะครับ ต่างจากตอนนี้มากนะครับ ครับอย่างกับต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับแมลงไม่รบกวนนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับโคนต้นไม่มีรานะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ ก็ความเจริญการเจริญเติบโตเนี่ยครับ3 เดือนนะครับ มันเป็นยอด ที่งอกออกมาเป็นยอดที่5ครับที่ผมนับดูนะครับมันแตกยอดที่5ตอนเริ่มปลูกนะครับ ตอนเริ่มปลูกนี่ก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับความสูงครับตอนนี้มันก็ ยาวมาเป็นคืบแล้วนะครับ แตกยอดออกมาเป็นคืบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปอร์เซ็นต์นะครับก็อยู่กับต้นพันธุ์ด้วยนะครับ เพราะก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับต้นพันธุ์เรา ไม่สามารถเลือกได้ครับสั่งทางเพจนะครับเขาส่งอะไรยังไงมาให้ก็ต้องได้เอานะครับ ต้นนี้ก็ ต้นพันธุ์มาก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แล้วมาบวกเจอกับดิน อากาศหลายๆหลายอย่างนะครับ ก็ดีที่มันยังไม่ตายครับเข้าเดือนที่3ปุ๋ยก็ใส่แล้วนะครับ ใส่มากก็ไม่ได้นะครับใส่มากก็นอกอีกนอกปุ๋ยอีกนะครับ ที่ปลูกอยู่25ต้นก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะครับที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือไม่งอก หรือบางทีต้นนี้ผมอาจจะดูรากขดได้ ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นที่รากมันขดด้วยนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับ นี่เป็นอีก หนึ่งต้นนะครับ ที่รู้สึกว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับไม่มีปัญหา นะครับทั้งดินทั้งรากทั้งใบนะครับสมบูรณ์ดีครับใบเขียวเข้ม ยอดสูงชนผ้าสแลนนะครับ จะได้เปิด ต้นนี้ก็สมบูรณ์ความสมบูรณ์มันก็เริ่มมาจากตั้งแต่ต้นพันธุ์แล้วนะครับ ต้นพันธุ์ดีอะไรก็ดีไปครับ ก็ดูกันไปครับดูกันยาวๆนะครับจะรอดหรือไม่รอด ครับต้นนี้ไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์ยังไงครับไปเปิดดูคลิปที่ผม ย้อนหลังนะครับคลิปที่ผมเอามาต้นนี้เป็นต้นที่ซ่อม มันตายไปแล้วครับต้นที่ปลูกตอนแรก ต้นนี้เป็นต้นที่ผมเอามาซ่อมนะครับตอนปลูกนะครับ มีใบนี้อยู่ใบเดียวนะครับมีใบเดียวจริงๆครับต้นนี้ แล้วทีนี้แตกกิ่งแตกยอดได้เยอะนะครับถือว่า อุ่นใจขึ้นนะครับตอนปลูกที่แรกนึกว่าจะไม่รอดนะครับมีใบเดียว นี่ต้นนี้เป็นในคลิปนั้นที่ผม เอามาซ่อมมันนะครับเอามาปลูกเสริมครับต้นที่เก่าที่มันตายนะครับ ก็นึกว่าจะตายไปด้วยกัน มีใบเดียวรอดแล้วครับต้นนี้แต่ก็รอดูอีกนะครับเพราะปัญหามันเยอะเหลือเกินสำหรับการปลูกทุเรียน ครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่เอามาปลูกแซมซ่อมแซมมันนะครับต้นเก่าตาย ครับต้นนี้ก็เจอปัญหานี่ครับใบอ่อนออกมา แล้วเจอ แมงแล้วก็ยอดปลายยอดแห้งนะครับ ใบหดนะครับปลายแห้ง แห้งเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เจอปัญหาหนักเหมือนกันนะครับ ผมกำลังจะ ฟื้นฟูนะครับโดยอาศัยตามแนวทางของ MV นะครับ ได้สั่งปุ๋ยนะครับลองให้ธาตุรองทางใบ นะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ ปัญหามาแล้วนะครับเนี่ย ใบไม่ยอม กลางนะครับใบเหมือนมันติดกันเลยนะครับใบเหี่ยวหดนะครับ แล้วก็ร่วงนะครับสังเกตดูครับดูโคนต้น จะมีรานะครับราเดือน ผมคิดว่ามาจากราเชื้อรานะครับโดนเชื้อราเล่นงานนะครับต้นนี้ ใบแห้งใบ เหลืองนะครับ สาเหตุก็มาจาก2 อาทิตย์เต็มๆนะครับที่ไม่มีแดดเลย ฝนตกน้ำซึมน้ำเยอะมากนะครับก็คือไม่มีแดดนะครับก่อเกิดเชื้อรา ครับอีกอย่างน้ำฝนประกอบกับน้ำฝนก็รู้สึกว่าจะเป็นกรดมีค่าเป็นกรดนะครับ ก็เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้ปัญหา ครับก็ศึกษาจากเพื่อนๆใน YouTube นะครับที่ ประสบปัญหาคล้ายๆกันผมก็ไปหาข้อมูลหาประสบการณ์จากหลายๆท่านนะครับก็ขอขอบคุณ นะครับหลายๆท่านที่ทำคลิปดีๆนะครับเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับ ทางผู้ปลูกใหม่เหมือนกับผมนะครับ นี่ครับเป็นอีกต้นนะครับ ต้นนี้ใบ ไม่ห่อนะครับใบอ่อนไม่ห่อแต่ว่า สังเกตที่ใบนะครับใบจะหยิกนะครับขอบใบหยิก ดูมันจะไม่สดชื่นนะครับใบมันเป็นหมองๆนะครับ เชื้อราอีกแล้วครับเห็นไหมครับดำๆรอบโคน ครับค่อยๆแก้กันไปครับ ยอมรับเลยครับว่าเป็นอะไรที่ดูแลยากมากเลยนะครับทุเรียนเนี่ย ครับแต่ยังดีนะครับของผม25ต้นยังไม่ตายสักต้นนะครับที่ปลูกมาผ่านมา3 เดือน มีตายไป2นะครับอันนั้นมันตายมาจากตั้งแต่ขนส่งแล้วครับ การขนส่ง ลงดินได้ประมาณอาทิตย์เดียวก็ตายแล้วครับตอนนั้นก็ผมดูตั้งแต่ตอนปลูกแล้วว่ามันไม่รอดแน่นะครับแต่ มาปลูกซ่อมแซมเข้าไป2ต้น รู้สึกว่ารอดนะครับแต่ก็มาโดนหลายๆอีกหลายปัญหาครับทั้งแมลง ศัตรูพืช น้ำฝนนะครับอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสุนัข หรือหมานะครับมันมาควัดมาขุดนี่ครับอย่างเงี้ย ครับดูแลยากครับ ศัตรูพืชเยอะมากครับ ครับต้นนี้เป็นต้น ที่ผมซื้อไว้สำรองนะครับ สำรองไว้สำหรับ ต้นหลักนะครับหลุมหลักที่ผมปลูกครับเผื่อมันตายนะครับจะได้อันนี้เอาลงดินสำรองแต่มันไม่ตายครับ แต่ต้นนี้มันก็ ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอามาลงดินพร้อมกันไปเลยนะครับ3ต้นนะครับแตกยอดแล้ว ครับนี่ก็อีกต้นครับเป็นต้นสำรองนะครับเอามาลงดินไว้ ว่าจะได้ไปปลูก ทดแทนต้นที่มันตายแต่ไม่ตายก็เลยต้องมาลงดินนะครับแตกยอดดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้น